สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นรถอเนกประสงค์ พี พี วี ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ Toyota เคยทำมา ความโดดเด่นที่ผสมผสานทั้งดีไซน์ใหม่ สมรรถนะใหม่เทคโนโลยีใหม่และฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยทำให้รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ยกสูงที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี ด้วยภาพลักษณ์ที่แข็งแรงดุดันแต่ยังแฝงความหรูหราและความทันสมัยไว้ในทุกมิติ Fortuner ใหม่จึงตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์การใช้งานในเมืองและการขับขี่ที่ต้องการความแข็งแรงบนทางทุรกันดารได้อย่างลงตัว การออกแบบภายนอกของ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่เน้นเส้นสายแบบเหลี่ยมคมทำให้รถดูทรงพลังมากขึ้น กันชนหน้าและไฟหน้าถูกออกแบบให้ล้ำกว่าเดิมด้วยไฟเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างคมชัดเสริมความโดดเด่นด้วยไฟ ดี อาร์ แอล ลายใหม่ที่เพิ่มภาพลักษณ์ความทันสมัย เส้นสายด้านข้างตัวรถดูลื่นไหลมากขึ้นแต่ยังคงความดุดันในแบบของรถ พี พี วี ขนาดใหญ่ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและความมั่นคงในการใช้งานเมื่อวิ่งด้วยความเร็ว ด้านท้ายของรถได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูและทันสมัยขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีลวดลายเฉพาะตัวทำให้รถดูเท่ขึ้นทันทีเมื่อมองจากด้านหลัง ประตูท้ายแบบไฟฟ้าถูกออกแบบให้เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล พร้อมฟังก์ชันแฮนด์ฟรีที่ช่วยให้การใช้งานมีความสะดวกสบายมากกว่าเดิม ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของโตโยต้าที่ต้องการให้ Fortuner รุ่นนี้ก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่เหนือยิ่งกว่า พี พี วี ปกติ ภายในห้องโดยสารของ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ดูพรีเมียมจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม การจัดวางแผงคอนโซลและวัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูหรูหราและมีคุณภาพสูงขึ้น จุดเด่นสำคัญคือหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสความละเอียดสูง และหน้าจอมาตรวัดความเร็วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ ระบบ Infotainment รุ่นใหม่ตอบสนองไว ลื่นและใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งใน Fortuner ใหม่ถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศที่ช่วยให้การนั่งสบายขึ้นในระยะทางไกล วัสดุเบาะระดับพรีเมียมเพิ่มสัมผัสความหรูหราและให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับสูงกว่า พี พี วี ทั่วไปเบาะแถวที่ สอง มีพื้นที่วางขาเพิ่มมากขึ้นจากโครงสร้างพื้นใหม่ เสริมความสะดวกด้วยช่องแอร์แยกอิสระและช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งส่วนเบาะแถว สาม ถูกปรับปรุงให้กว้างขึ้นเล็กน้อย ทำให้นั่งสบายขึ้นสำหรับผู้โดยสารที่ต้องใช้งานจริง โครงสร้างพื้นรถและระบบเก็บเสียงได้รับการยกเครื่องใหม่เพื่อทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจน การขับขี่บนทางขรุขระจึงรู้สึกนุ่มนวลขึ้น โดยที่ยังคงความแข็งแรงในแบบ Fortuner ที่ทุกคนคุ้นเคยการควบคุมเสียงรบกวนจากลมและถนนทำได้ดีขึ้น ส่งผลให้การนั่งภายในรถรู้สึกสบายและให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นปีที่ Fortuner ถูกอัปเกรดครั้งใหญ่ระบบขับเคลื่อนมีการพัฒนาให้แรงขึ้น ประหยัดขึ้นและทันสมัยมากขึ้นคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ให้แรงบิดสูงขึ้นและตอบสนองเร็วขึ้น การเร่งแซงบนถนนไฮเวย์ทำได้ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจน ระบบเกียร์ใหม่ได้รับการปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นและเนียนมากขึ้น ทำให้การขับขี่ธรรมชาติและนุ่มนวลบนทุกความเร็ว นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่เป็นไฮไลท์สำคัญของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งใช้ระบบไฮบริดของโตโยต้ารุ่นใหม่ที่ให้ทั้งความแรง ความประหยัดและความเงียบในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนใน Fortuner ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกยกระดับให้ทำงานฉลาดขึ้นและตอบสนองดีขึ้นบนทุกสภาพถนน ทั้งการลุยน้ำลุยโคลนหรือการปีนไต่บนเส้นทางที่ต้องการแรงบิดสูง ระบบช่วยควบคุมการลื่นไถลและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้ผู้ขับมั่นใจบนทุกสภาพถนน การทรงตัวของรถมีการปรับให้นิ่งขึ้น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งด้านที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก จึงมาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำงานแม่นยำขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติสามารถตรวจจับคนเดินถนนและผู้ขี่จักรยานได้ดีขึ้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันช่วยให้การเดินทางบนเส้นทางไกลสะดวกและปลอดภัยมากกว่าเดิม ระบบช่วยให้รถอยู่กลางเลนทำงานนุ่มนวลขึ้นและไม่ดึงจนเกินไป ระบบเตือนมุมอับสายตาพร้อมกล้องแสดงภาพบนหน้าจอช่วยให้ผู้ขับมองเห็นรถที่อยู่ด้านข้างอย่างชัดเจน ระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศามีความละเอียดสูงขึ้นทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบทำได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติได้รับการอัปเกรดให้ฉลาดขึ้น สามารถจอดได้ทั้งแบบขนานและแบบเข้าซอง เทคโนโลยีด้านความสะดวกสบายถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ยุคใหม่โดยเฉพาะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านมือถือ การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ และระบบเสียงพรีเมียมแบบใหม่เพิ่มประสบการณ์การใช้รถให้ดียิ่งขึ้น ระบบชาร์จไร้สายกำลังสูงช่วยให้โทรศัพท์ชาร์จได้เร็วกว่าเดิม ทำให้ Fortuner ใหม่กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางทุกรูปแบบ ความประหยัดความทนทานและการดูแลรักษาง่ายยังคงเป็นจุดแข็งของ Fortuner เช่นเดิมแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้เติมเต็มความหรูความทันสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าไปทำให้มันกลายเป็นรถ พี พี วี ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวผู้ที่ชอบเดินทางไกลผู้ที่ต้องการลุยจริงจังและผู้ที่ต้องการรถสูงที่ดูโดดเด่นและพรีเมียมในทุกมุมมอง ทั้งหมดนี้ทำให้ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner เป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดของปี เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับตลาด พี พี วี และใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ให้ทั้ง